ฟันธงตอนไหน หมอคนดังโต้กลับอัจฉริยะ ปมคดีแตงโม จากกรณีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัจฉริยะได้เดินทางมาร้องต่อแพทยสภา ยื่นหนังสือให้สอบจริยธรรมหมอหมู หลังให้ความเห็นและจำลองคดีแตงโมว่าเป็นการตกท้ายเรือ ส่วนบาดแผลที่ได้เกิดจากใบพัดเรือ โดยอัจฉริยะที่เดินหน้าทวงความยุติธรรมให้กับแตงโม ได้เดินทางมาร้องแพทยสภา ยื่นหนังสือต่อพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ เลขาธิการแพทยสภาให้สอบจริยธรรมหมอหมู หรือรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์ จรัสชัยศรี อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ กรณีที่ออกมาให้ความเห็นและจำลองกับสื่อมวลชนหลายแห่งว่า แตงโมตกจากท้ายเรือสปีดโบ๊ท รวมถึงบาดแผลต้นขาด้านขวาเกิดจากใบพัดเรือ อัจฉริยะยังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าตนเองได้รับมอบอำนาจจากแม่แตงโมให้มายื่นหนังสือในวันนี้ เพราะมีหลักฐานชัดว่าแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ และแผลที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากใบพัดเรือ เนื่องจากไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยัน ส่วนตัวเชื่อว่าความเห็นของหมอหมูตำรวจได้นำเข้าสำนวน ซึ่งก็อยากถามว่าหมอหมูอยู่ในเหตุการณ์หรือไม่ จึงสามารถระบุได้ชัดเจนขนาดนั้น การให้ความคิดเห็นของหมอหมูเป็นความผิดพลาดทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องจริง มโนไปเอง ซึ่งโคตรมั่วเลย เป็นหมอคือให้ความเห็นได้ว่าเกิดจากของมีคม ไม่ใช่ใบพัดเรือ จึงอยากให้แพทยสภาสอบจริยธรรม ล่าสุดค่ะ ทางด้านหมอหมูก็ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์กับรายการทุบโต๊ะข่าว ถึงประเด็นที่อัจฉริยะยื่นหนังสือให้สอบจริยธรรมปมคดีแตงโม ซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีการพูดโต้กลับพร้อมชี้แจงทันทีว่าคุณอัจฉริยะบอกว่าจะเอาหลักฐานไปยืนยันว่าผมมีการทดลองเรื่องใบพัดเรือ ผมก็ต้องเรียนว่าจริงๆผมมีทดลองใบมีดด้วยนะ และมีดหลายชนิดด้วย ผมก็ทดลองมาหมด มันก็ไม่ได้สื่อออกไปเลยหรอกครับ ว่าผมไม่ได้ฟันธงว่าอันไหน เพราะทุกอันผมก็ทดลอง และผมก็ไม่ได้ฟันธงว่ามันคืออันไหนกันแน่ เพียงแต่ว่าสื่อเข้ามาถามเราในฐานะนักวิชาการ และทุกสื่อก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่ผ่านมาสัมภาษณ์ผมอึดอัดที่สุด คือผมเป็นกลางเกินไป คือไม่ยอมฟันธง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็แปลกใจเหมือนกัน ทั้งสื่อเองก็แปลกใจ ผมเองก็แปลกใจว่าวันนี้ผมไปฟันเรื่องนี้ตอนไหน และที่สำคัญบอกว่าผมเป็นกุญซือให้ตำรวจ ผมต้องเรียนแบบนี้นะ ผมกับตำรวจภาคหนึ่งไม่รู้จักใครเลย ไม่เคยยกหูหาใคร ไม่เคยเลย และสำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ หมอหมูก็ได้ออกมาชี้แจงแล้ว ส่วนทางด้านอัจฉริยะจะว่ายังไงต่อก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ